สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าพี่น้องเอ้ยครับผม มื้อนี้บ่ได้ไปต้อนกครับพี่น้อง พายุครับผมฝนตกยังมือเลยครับผม พอดีครับจังหวะ มันหยุดครับผมช่วงแรงๆครับผม ก็เลยเอาเจ้าแสน เล่นแดดครับผม เล่นแดดข้าวแรงครับผมตั้งแต่สี่โมงพุ่นล่ะพี่น้องพู้นน่ะ อตอตออยู่นะครับ ตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้วครับผมแดดยังนั่นอยู่ บ่ได้ออกครับผมมื้อนี้ โอ้ยพี่น้องโควิดเดือดหลายครับผมสายหา นะครับ จากนั้นก็บ่ได้มาหาเลยครับทีมงานก็ได้แค่โทรหากันครับคุยกัน ทาง ไลน์ พี่น้อง อืม อืมครับ เอาขึ้นฝึกครับผมเอาขึ้นฝึกขึ้นไล่ตากแดดไปครับพี่น้องมันบ่ได้ออก พี่น้อง บ่ได้ออกก็ต้องฝึกจั่งซี้ล่ะครับออกเดี๋ยวมันสิห่างไว้มันสินั่นกัน สิลืมไปเนาะพี่น้องต้องใส่ไว้จั่งซี้ล่ะครับ มันมีนกครับผมนกอยู่ข้างบ้านเนี่ย นกที่ผมปล่อยออกไปอะพี่น้อง อิหยังอะน่ะอิหยังอะน่ะ ฮะ อิหยังพี่น้องอิหยังอะน่ะ อิหยังอะน่ะ <laughs> ห่วย เขาใหญ่หรือเขาหยัง ฮะ ยิบปีกเลยทั้งนั้น โอ้ยนกเขาไฟพี่น้องนกเขาไฟมาก่อครับผม อืมออกแล้ว เอาขึ้นไล่แดดครับขึ้นใส่แดดครับพี่น้อง พอได้มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย โควิดแหม มันคือคักคือแหน่แท้เนาะพี่น้อง รักษาสุขภาพนำเด้อครับผม ทีมงานก็ต้อง ครับเอาตัวเจ้าของมันรอดแหละแต่ละคนครับผม จากนั้นผมก็สั่งว่าบ่ให้มาหาครับผมให้ ให้มันจางๆก่อนจั่งค่อยมาหากันนะพี่น้อง ผมก็บ่กล้าไปหาเลาคือกันล่ะครับคือความหมาย นะพี่น้อง น้านายกับปูนนะครับ สมุทรสาครหมดละ ขนขั้วไปแล้วครับ ขนขั้วไปสมุทรสาครไป ขางทะเลหมดละ เอาชีวิตเจ้าของรอดโอ้ย เดือดแห้งนะพี่น้องจักจังไดครับ สิไหวบ่ เป็นช่วงนี้เนาะ โควิดแม่คือแรงคักแท้พี่น้อง อืม เอาครับน้านายเราฝากคลิปมาได้อพี่น้องท้ายๆเดี๋ยวผมสิลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ฝากมาแล้วก็ฝึกขนุนคือเก่าล่ะไล่นกทะเลเพิ่นเพิ่นได้ตัวหนึ่งมั้งครับมื้อนั้น ได้ตัวหนึ่งว่านายลีนกตัวใหญ่หลายครับเพิ่นว่า ตัวใหญ่อยู่ครับนกทะเลนกไอ้ หน้าเกลือ มันก็ติดทะเลเนาะครับ เราก็ คือว่าล่ะครับน้านายเราขายของในตลาดนัดเนาะครับ ในสภาวะจังซี่มันไปบ่ได้เราก็เลย ครับต้องเอาขนขวายชีวิตรอดครับผม พาลูกพาเมียไปพุ่นน่ะทะเลเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับเดี๋ยวจังได ผมก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอาเจ้าแสนลายแดดพี่น้อง แล้วก็ต่อจากนั้นก็เบิ่งคลิปน้านายครับ คลิปม่วนๆจากน้านาย คนบ้านๆเนาะครับเนาะกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม เอาครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปน้านายต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม
โลสวัสดีครับ กลุ่มชมรมคนรักนกเขาใหญ่สายห้าวันนี้ผมจะมา รีวิว นกทะเลที่ได้มาเมื่อวานก่อนครับวันที่แปด เชื่องครับไม่ดิ้นเลี้ยงง่ายครับผมดู นี่ครับ สวัสดีครับจานลี่ นกทะเลครับ ได้มาจากปลายทะเล เมื่อวันที่แปดครับเลี้ยงง่ายเชื่องครับไม่ดิ้นครับ ตัวใหญ่ ก็วันนี้มีเวลาว่างจะเอาขนุนไปต่อ ดูสักพักหนึ่งครับเผื่อได้เฉลยครับผมนู่นจะขึ้นไปทะเลนะครับ คู่นะครับ นี่ครับเจ้าขนุนครับผม เดี๋ยวจะเอาขนุนไปต่อนุนเอ้ย ไป ขึ้นทะเลลูก นี่ก็เย็นแล้วนะครับ <coughs> จะห้าโมงแล้วครับผม เจ้าขนุนครับ เห็นวะ
เห็น
อืมเหมาะเลย เหมาะปันยัง ขนุนขึ้นไว้นี่แล้วครับ เดี๋ยวรอ ติดตามครับผม นอนหลินอยู่กับต้อม เห็นบ่ครับ นั่นนกป่า ขนุนด้วยหันครับ เต้นต้องแรงแรงแรงอยู่นกป่า ฟับฟับเหยียบค้อนฟับ ฟับ ฟับ บ่เหลือ บ่เหลือ ว่านเสนียดผมบลันครับวันนี้ผมเอามา เทศใหม่ครับหยอดน้ำมันหยอดหยังเรียบร้อยแล้ว ว่านมันเหยียบค้อนแล้วมันบลันครับเสนียดเขาสนิม ถือน้ำเข้มครับ เบิ่งมันนี่มันสิลันบ่ครับ นกปลากับล้านนะครับโดดนาโดดหลัง ครับ นะเต้นขึ้นเต้นลงอยู่ ปั๊บ ปั๊บ เดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวโดน เอาเก็บได้เพราะขนุนมาอีกแล้วครับตัวนึงมาอีกแล้ว เสียงเขาเปิดน้ำก็แห้งแห้ง ฟองน้ำไหล เปิดเอาน้ำเก่าออกครับเอาน้ำไม่เก่า ครับ เบิ่งเด้อช็อตเด็ด ขนุนได้หัวทิ่มแล้วครับหางสี่จะได้ครับ เอา ปั๊บแม่มเกือบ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  เต้นขึ้นเต้นลงอยู่ครับ เดี๋ยวขึ้นเทิงเดี๋ยวก็ลงล่างขนุนเลงคู่แล้วครับ นกปลาก็ พ่นอยู่ครับ นะดูได้บ่ได้ เอาเลยขนุนเลย หางขี่ฟ้าแก่ หัวทิ่มดินเสียไปเล็ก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 นี่ครับ เหยียบบ่เหยียบเหยียบบ่เหยียบ เดี๋ยวตั้งเครื่องนกปลา ใกล้เอง หมู่หนึ่งก็ลงไปข้างล่างไปเอา กระเบื้องที่มาอัดอันนี้เดี๋ยวขึ้นมาก่อนซะเนาะนกอะ เข้ากันนู่น ทำนี่ก่อนครับในแขน ครับมื้อนี้ก็ สรุปคลิปกับเซียนมอนนะครับเด้อ ฟ้าวครับผมล่มแห้ง เบิ่งน้ำเขา ไหลแห้งพุ่น น้ำทะเลครับ นก ก็มีแตมาบินกายซื่อๆล่ะครับ เพราะเขามาใกล้เลย ขนุนกับขนหัวแซมขาวโกกโลกอยู่ครับเบิ่ง น้องขันเจ้าเจ้าอยู่ขนุนเอ้ย นุน จะน้อยบ่ลูก เอ้ยเอาจักบาทบ่ลูกเอ้ยนุน โอ้ย เฮ้ย อีหยังเนาะคือมันแนวนั้นเนาะบัดนี้เนาะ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  ได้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  เฮ็ดแนวนี้ก็เปลี่ยนบ่ลูกมันบ่ใช่มันบ่ใช่เอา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 ละ สวัสดีครับสวัสดีครับลูก เออ ขนุนเกินไปแล้วขนุนเอ้ย
เอาครับพี่น้องเป็นไงเนาะครับเบิ่งคลิปน้านายแล้วครับผม น้องมันม่วนๆเนาะครับเนาะพอได้คลายเครียดครับผม ในวันหยุดเนาะครับบ่ได้ออกลากยาวๆให้พี่น้องเห็นเนาะครับ เอาครับจนมืดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาจากแสนลงก่อนเนาะครับพี่น้อง ขันจนคำปัดเลยแหละ เอาครับคลิปนี้ซ้ำนี้เนาะครับพี่น้องยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเนาะ ในช่อง Jassada Sangdee นะครับเป็นคลิปให้พี่น้องโอ้ยคลิปสิห่างเลยเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมบ่ได้ไปหาผู้นั้นผู้นี้ครับผมบ่ได้ออกต่อเนาะพี่น้อง ได้ก็ขอฝากติดตามนะครับ ผมคนรักนกเขาใหญ่สหะช่อง Jassada Sangdee ครับผมพี่น้อง ที่นี้ซ้ำนี้ครับผม ผม Jassada Sangdee ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับแปลวนกลกกันครับทุ่มกลัวๆแล้วครับผมพี่น้อง